ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ dyno นะครับ เอา GR 2.8 ตัวใหม่นะครับ ที่มันแรงกว่าเดิมนะครับ อยากรู้ว่ารถเดิมๆกี่แรงม้าใส่ Ultra Boost ไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเอาขึ้น dyno ดู คันนี้เขาเปลี่ยนอะไรมาบ้างครับพี่อัด
หนึ่งเลยก็คือว่าเขาจูนเพิ่มมาจากโรงงานเลย หลายๆคนที่ได้รถแล้วก็จะรู้ว่าเอ้ยเกียร์มันกระชับนะก็เดี๋ยวไปพิสูจน์กันว่ามันดีจริงเปล่า
เดี๋ยวไปดูกันด้วยว่าเราจะเพิ่มแรงม้าได้กี่ตัว
ตอนนี้ก็จูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูแรงม้ากันนะครับ วัดเดิมๆนะครับ 210 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดนะครับอยู่ 527.5 นิวตันนะครับ พอปรับจูนเสร็จเรียบร้อยในการติดตั้งกล่อง Ultra Boost IR เข้าไปก็เป็น 232 แรงม้า แรงบิดอยู่ 585 นิวตันเมตร
สรุปก็คือแรงม้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณ 22 ตัวนะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่มาแถวๆ60
ครับ
โอเค ส่วนต่างแรงม้ามาดูน้อยจริงนะทุกคน เพราะว่ามันแค่เส้นนี้กับเส้นนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะให้ดูนะครับสังเกตรอบอ่ะหลังจาก 3,000 ไปแล้วนะครับ ของเรามันบานกว่าคือของเราอ่ะแรงม้ามันไม่ร่วง ท้ายมันจะลึกไปเลยจนจบรอบนะครับ แต่ของรถเดิมเนี่ยเขาแรงม้าสูงก็จริงใกล้เคียงกับเราก็จริงห่างแค่ 22 ตัวแต่ช่วงท้ายเนี่ยแรงม้าเขาร่วงตามนะครับมันเลยส่งผลให้เนี่ยตอนช่วง 3,000 ก็เกือบ 3,500 ครับแรงม้าเรามันเยอะกว่ารถ standard ถึง 50 ตัวเลย ซึ่งอันนี้มันก็เป็นข้อดีนะ ผมมองว่าแบบเวลาเรากดชูดไปอ่ะมันจะแบบไม่ใช่ท้ายด้านอ่ะมันก็ลึกไปเลย
ใช่
ยังไงมีก็ดีกว่าไม่มีครับ
ขับใช้งานสนุกแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญ condition คือเราจูนแรงไร้ควัน มีควันปุ๊บแรงม้าหายที่เมื่อกี้เรา test กัน
ใช่ลองแล้วนะครับ แล้วก็ราคาครับพี่อัด
ราคานะครับกล่อง Ultra Boost พร้อมสายไฟตรงรุ่นนะครับสำหรับ Revo และ Fortuner ตัวใหม่นะครับก็อยู่ 14,400 บาท พร้อมติดตั้งพร้อมจูน ส่วนถ้าเป็นรุ่นอื่นก็อยู่ 13,400 บาทนะครับ
ยังราคาเดิม
ราคาเดิมหมด
ใครอยากติดตั้งกล่องแบบนี้แรงไร้ควันรุ่นอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นโตโยต้านะครับ เป็น Isuzu เป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นมิตซูอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เข้ามาได้เลยที่สำนักงานใหญ่ ECU Shop นะครับผมหรือจะติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้นะครับ ก็จะแค่ไม่เป็นไรแค่คลิปนี้แค่จะบอกว่าพร้อมแล้วนะ New Fortuner ตัวใหม่